อ่ะ
ดีแม็กเก่า สองพันห้าร้อย ครับ มารีวิวพลังใบส้มกันนะครับ ว่าทรงประมาณไหนรถ D-Max นะครับ ที่เหลือเดิมๆมั้งเห็นว่ามีหัวฉีดอะไรก็สักอย่างนี่แหละครับ ไม่แน่ใจนะครับ ลูกค้าแจ้งมาประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยว มาดูอัตรา boost กันแล้วกันนะครับ ว่า ติดกี่พันรอบนะครับ ตึงไหมอ่า boost เต็มเร็วไหมนะครับ ให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างเผื่อเพื่อนๆใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ จะได้ตัดสินใจง่ายนะครับ เห็น boost ป่ะนิ่งๆนะ ไหลๆออกครับ ไม่ได้ทำอะไรเยอะครับ เอา boost ไปสี่สิบพอนะครับ แล้วติดกี่พันรอบอ่ะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้น่าจะเห็นนะครับ ว่าเต็มเร็วใช้ได้นะครับ ติดกี่พันรอบ เอาให้เห็นรอบด้วย นะครับ แต่งกันเล่นขึ้นมา อ่าเกียร์สามหน่อยแล้วกัน นะกี่พันรอบเนี่ย เห็นไหมอย่างนี้ได้ไหมสองพันกว่า boost กระดิกแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลากลากกันเล่นขึ้นไป โอ้ โอ้อะไรหก นะครับ D-Max นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ boost ติดประมาณนี้นะครับ boost เต็มประมาณนี้นะ เพื่อนๆดูเป็นแนวทางได้นะครับเผื่อใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ หรือใกล้เคียงกันนะครับ ผมว่าไม่ผิดหวังนะ feel ใช้ได้ เดี๋ยวขออีกสักตื้อหนึ่งแล้วกันนะ ไหลออกไหลออกไหลออกเดี๋ยวเกียร์ระเบิด ประมาณนี้ครับ โคตรตึง